นะฮะลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็
ครับ อ่า
จริงๆหลายพื้นที่นะฮะก็มีการปรับแผนเตรียมรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเพชรบูรณ์เองเนี่ยก็เตรียมเพิ่มโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองครับโดยใช้หอประชุมใหญ่แห่งใหม่นะครับที่ชั้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์คาดว่าจะรองรับได้กว่าสองร้อยเตียงด้วยกันครับ
ครับ
บรรยากาศที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นประธานการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งที่สองครับ
ครับ
ซึ่งจะใช้สถานที่บริเวณใต้อาคารหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์โดยมีคณะกรรมการด้านอาคารและระบบสาธารณูปโภคภายใต้การอำนวยการของคณะกรรมการเตรียมการแล้วก็ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม cohort ward นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ อ่ะซึ่งข้อมูลต่างๆนี่นะครับก็เนื่องจากสถานการณ์อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงท้ายนะครับแต่เดี๋ยวจะบอกในความคืบหน้าก่อนว่าในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งที่สองเนี่ยนะครับสำหรับโรงพยาบาลแห่งที่สองมีจำนวนสองร้อยเตียงนะครับใช้หอประชุมใหญ่แห่งใหม่ชั้นหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลเอ่อขอไปนะครับราชภัฏเพชรบูรณ์เนื่องจากสถานการณ์ที่ ปัจจุบันเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่สะดวกคับแคบจึงต้องมีการขยายแต่การเตรียมจัดตั้งเนี่ยต้องดูสาธารณูปโภคเป็นสิ่งสำคัญการที่จะมีมาตรการควบคุมดูแลสถานที่หนึ่งเนี่ยอยู่ภายใต้ของทางด้านสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าหน่วยงานทางแพทย์เนี่ยดูแลเช่นทางขึ้นกระไดบันไดกี่ทางลงกี่ทางจัดสรรห้องอย่างไรนะครับอยู่ภายใต้ตรงนี้
ครับ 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 จริงๆก็ดูในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับของเพชรบูรณ์เนี่ยจริงๆมีโรงพยาบาลสนามแห่งแรกนะครับสามารถรองรับผู้ป่วยได้มากที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าเกือบหนึ่งร้อยรายด้วยกันครับแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนเตียงในห้อง
ใช่ฮะ โอ้ครับ
ไอ ซี ยู นะฮะนี่คือสำหรับโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งที่มีการเพิ่มศักยภาพครับแต่ว่าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มจำนวนเพื่อรองรับ ตัวเลขผู้ป่วยอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้แต่ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ
อ่า ครับ
อย่างจำนวนผู้ป่วยวันนี้ล่าสุดนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เองมีเพิ่มขึ้นมาสามสิบสามรายด้วยกันครับ
ครับ ครับ
เป็นที่มาจากภายนอกจังหวัดนะครับสามสิบเอ็ดรายแล้วก็ติดเชื้อภายในจังหวัดสองรายด้วยกันนะครับก็มียอดผู้ป่วยสะสมนะครับหกร้อยหกสิบหกรายรักษาตัวหายแล้วนะครับสองร้อยสามสิบเจ็ดรายด้วยกันครับ
ครับ